อาการแอร์ขึ้น E สี่ นะครับ เปิดไปขึ้น E สี่ หรือว่าเสียบปลั๊กแล้วยังไม่เปิดขึ้น E สี่ เลย อ่ามีกรณีน้ำเต็มนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ถ้ากรณีน้ำเต็มเราใช้ใช้งานไป พอน้ำเต็มนะครับ อ่า นี่คือน้ำเต็มนะครับ แอร์ขึ้น E สี่ วิธีแก้นะครับ E สี่ แล้วก็ดับไปเลย อ่า เปิดก็ไม่ติดนะครับ วิธีแก้คือถอดปลั๊ก ถอดปลั๊กก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ถอดปลั๊กเสร็จ ดึงถาดรองน้ำออกนะครับ ดึงออกแค่นี้นะครับ แล้วเราก็จะมองเห็นจุกสีดำนะครับ จุกสีดำแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ดำๆ นี่ เราก็เปิดมันออกเลย เปิดมันออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ แล้วมันจะมีน้ำไหลออกมา ถ้าน้ำเต็มนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้ำกำลังไหลออกมา เนื่องจากระบบมันระเหยน้ำไม่ทันนะครับ ช่วงนั้นอาจจะฝนตกความชื้นเยอะ นี่พอมันน้ำออกมานี่นะครับ มันจะไหลหยดออกมา ปล่อยมาให้หมดเลยครับ น้ำ แล้วเราก็เอา เอาน้ำไปเททิ้งนะครับ เอาน้ำไปเททิ้งนะครับ เอาไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้ครับ น้ำหมดแล้วครับ น้ำใส่คืนเข้าไป ปิดจุกสีดำไว้ก่อนครับ นี่ ปิดไว้ให้แน่นนะครับ อย่าให้น้ำมันซึมลงมาได้ ใส่กลับเข้าไป ใส่กลับเข้าไปเสร็จ เสียบปลั๊กเลยนะครับ เสียบปลั๊กเลยนะครับ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเลยนะครับ นี่นะครับ แอร์กลับมาทำงานปกติแล้วนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ